จงฮยอนชี ฮ่าฮ่า
สวัสดีครับ
จงฮยอนชีเสียงกรี๊ดขนาดนี้เสียงต้อนรับขนาดนี้ รู้สึกยังไงบ้างครับตอนนี้
어, 일단은 오프닝 때부터 이제 걸어 나오는데 굉장히 큰 환호를 해주셔가지고 더 힘을 받고 에너지를 쏟을 수 있었던 것 같습니다. 어, 저, 제가 또 이제 잘 무대할 수 있게 이렇게 환호도 많이 질러주시고 응원해 주셔서 다시 한번 감사드립니다.
ตั้งแต่เมื่อกี้ตอน opening ที่ผมเดินออกมาทุกคนกรี๊ดกันเสียงดังมากๆทำให้ผมได้รับกำลังใจแล้วก็ได้แสดงอย่างดียิ่งขึ้นไปอีกเมื่อกี้ขอบคุณมากๆเลยครับ
เด เด นี่ อื้อหือ ว้าจงฮยอนชีทักทาย and you อย่างเป็นทางการสักนิดนึงครับสำหรับ first fan meeting ในครั้งนี้ครับ
สวัสดีครับ คิมจงฮยอนครับ ผมคือจงหนักจงนกจงฮยอน
เออ อย่างเมื่อสักครู่นี้ Opening Show นะครับ กับเพลงที่แบบโหร้อนแรงมากๆ อยากให้แนะนำเพลงนี้ให้กับ and you ได้ได้ฟังสักนิดนึงครับว่าเพลงเมื่อกี้เป็นยังไงบ้างครับ
네, 어, 일단 Blaze는요, 저희 첫 번째 미니 앨범 메르디움의 어, 수록곡이었습니다. 어,
ก็เพลง Blaze นะครับเป็นเพลงที่อยู่ในอัลบั้มมินิอัลบั้มแรกของผม Meridian นะครับ
เด
강렬한 퍼포먼스가 있는 곡인데요. 태국에 계신 애뉴 여러분들이 좋아해 주실 것 같아서 준비를 해봤어요.
ก็เป็นเพลงที่จะมี performance ที่ strong มากๆเลยหวังว่า
อืม
แฟนๆ and you ชาวไทยจะชอบกันครับ
ชอบไหมครับ จงฮยอนชีเคยเคยรู้ไหมครับว่าเวลาคนที่ดูอะไรชอบมากๆเนี่ยสิ่งหนึ่งที่มันจะออกมาเลยก็คือไม่กระพริบตา ข้างหน้าตรงนั้นก็ตาแห้งหมดแล้วนะครับ <laughs> เด้เด้อ่าเก็บ moment ไว้ and you ครับเก็บ moment ไว้ เด้ มาแล้วครับ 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 ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยได้ไหมครับผม <laughs> เด้